สำหรับใครที่กำลังมองหาซีรีส์ที่ให้แรงบันดาลใจและแง่คิดดีๆซีรีส์เรื่อง The Good Doctor เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ โดยเรื่องเล่าถึง ชอน เมอร์ฟี่ แพทย์หนุ่มออทิสติกที่ได้เข้ามาทำงานเป็นศัลยแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วยความช่วยเหลือจากผู้อำนวยการที่อุปการะเขาในตอนเด็ก ซึ่งที่นั่นเองเขาก็ได้ใช้ความสามารถขั้นอัจฉริยะในการช่วยเหลือผู้คน พร้อมกับลบคำสบประมาทของเพื่อนร่วมงานที่มักจะดูถูกเหยียดหยามเขาว่าเป็นออทิสติกไม่สามารถทำงานเป็นแพทย์ได้จริงๆ โดยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นั้น นอกจากเราจะได้ลุ้นไปกับพระเอกของเรื่องแล้ว เราก็จะได้เห็นฉากทางการแพทย์ที่สมจริงอีกมากเลยทีเดียวค่ะ คุณหมอขากับพยาบาลโขดหินเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงหนึ่ง ด้วยเรื่องราวชวนฟินที่น่าติดตามของซากุระนานาเสะเด็กสาวที่บังเอิญเจอคนแก่หมดสติและได้หมอเทนโดคลิกเข้ามาช่วย ทำให้เธอเกิดความประทับใจและสอบเข้าจนเรียนจบมาเป็นพยาบาล แต่แล้วซากุระก็พบว่าคุณหมอเทนโดคนนี้ช่างต่างจากคุณหมอผู้อ่อนโยนที่เธอได้พบเมื่อห้าปีก่อนอย่างสิ้นเชิง นอกจากจะได้ลุ้นไปกับความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นของทั้งสองแล้วภายในเรื่องยังสอดแทรกแง่คิดและความรู้ทางด้านการแพทย์เอาไว้ด้วยค่ะ New Amsterdam เป็นเรื่องราวของแม็กกูดวินนายแพทย์ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในอเมริกา โดยหลังจากเขารับตำแหน่งได้ไม่นาน เขาก็ได้จัดการกับปัญหาอำนาจทางการเมืองภายในโรงพยาบาล และไล่พนักงานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อันไม่ชอบธรรมออกไปจนหมด ทำให้ชีวิตการงานของเขาต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย รวมไปถึงปัญหาส่วนตัวของเขาด้วย เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทอดชีวิตการทำงานของหมอได้อย่างละเมียดละไม โดยเฉพาะเรื่องปัญหาอำนาจทางการเมืองที่เข้ามาแทรกแซงอุดมการณ์ที่แท้จริงที่หมอควรมี เรื่องราวความรักโรแมนติกของ อีคัง ศัลยแพทย์หนุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ตอนเด็กเติบโตมาในเมืองชายทะเลและฝันอยากเชฟ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องเป็นแพทย์เพราะแรงกดดันจากครอบครัว และมุนชายอง เชฟสาวมากความสามารถในอดีตเธอพบกับอีคังณร้านอาหารเล็กๆในเมืองชายทะเล และด้วยความประทับใจต่ออีคังเธอจึงเติบโตมาเป็นเชฟทั้งคู่มีเหตุให้ต้องไกลกันในตอนเด็กจนเวลาผ่านไปหลายปีมุนชายองเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลและได้พบกับอีคังอีกครั้งณวอร์ดดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแต่เธอก็ต้องสับสนเมื่อเด็กชายผู้แสนอบอุ่นในความทรงจำของเธอในตอนนี้นั้นกลับดูเย็นชาราวกับเป็นคนละคน ถ้าคุณกำลังตามหาซีรีส์หมอแนวอบอุ่นหัวใจ เรื่องนี้นับว่าตอบโจทย์มากเลยทีเดียวค่ะ โดยในเรื่องจะเล่าถึงเหล่าแพทย์ห้าคนที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนแพทย์ ซึ่งในปัจจุบันพวกเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนกันและได้มาทำงานที่เดียวกันอีกด้วย โดยสไตล์การดำเนินเรื่องจะไม่ได้เน้นไปที่เรื่องราวทางการแพทย์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ซีรีส์เรื่องนี้ยังเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนทั้งห้าคนได้อย่างน่าประทับใจและที่สำคัญเพลงประกอบก็เพราะมากทุกเพลงอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์หมอแนวอบอุ่นหัวใจที่น่าดูมากเลยทีเดียว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด